สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวซิ่ง เพชรเจริญการช่างครับ โอ้ เดี๋ยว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  วันนี้ไม่ได้เอาบูธมาพี่น้อง ค่อยๆตามไปพี่น้องเพชรเจริญการช่างสองพันยี่สิบเอ็ด มาจากอ่างทอง มาเกี่ยวข้าวอยู่แถว แถวแถวโคราชพี่น้อง ผมผ่านมาเจอก็จัดให้ อ้าวหนีไปนู่นแล้ว เจ โอ แปดสี่ โบครับอุ้มสองตันครึ่งเพชรเจริญการช่าง สองพันยี่สิบเอ็ด <laughs> อาชีพพ่ออย่าล้อเล่นว่าสารมันเขียนไว้ ตัวนี้ แกซื้อมามือสองนะครับ ว่าอย่างนั้นนะ โอ้ความกว้างก็ เบียดเบียดสามเมตรนะครับ เลท ทั้งคันเหมือนกัน เอ โอ แปดสี่ปั๊มก็น่าจะยี่สิบสามครับ เดี๋ยวตัวเดินน่าจะสิบสองพี่น้อง ว่าเราไม่ได้ถามเจ้าของเลย เดี๋ยวดูตัวเดินครับ ยอดฮิต รถสามปีแต่ว่า เป็นรถบิว จะซื้อมามือสองครับ แล้วก็มาเก็บระบบก็น่าจะโอเค โอ้สามปีคุ้มแล้ว ว่าเดินทางมาจากอ่างทองครับ แถวนี้นาเล็กๆ ก็ฝีมือคนไทยครับสร้างเก่งมากเรื่องรถเกี่ยว เดี๋ยวดูตัวเดินแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ ข้อสิบสองนะพี่น้อง ปกติแล้วจะเปิด เขาเกี่ยวนาปรังพี่น้อง นี่ถือว่านาปรัง โอ้ ฮึบฮึบโอเค ยืนอยู่บนคันนาครับ อุ้มสองตันครึ่งเลททั้งคัน เพชรเจริญการช่าง สองพันยี่สิบเอ็ด เครื่องยนต์ฮีโน่ครับหกสูบเทอร์โบ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ เจ โอ แปด ซี โบ โอ้สายพานนี่หกเส้นเลยนะ ปั๊มไดกินยี่สิบสาม โอ้ใบแท็กนี่แปดสิบ ดูช่วงล่างครับ โรลเลอร์น่าจะสิบเอ็ดตัวไปเนาะ เอาเรียบร้อยครับ วิ่งนี้เรียบร้อย โอ้นาแถวโคราชจะเล็กๆครับตรงนี้ นาหนึ่งหรือว่าวิ่งหนึ่งประมาณหนึ่งงานพี่น้องหนึ่งงานสองงาน ทำให้รถเกี่ยวนะวิ่ง ไม่ได้เร็วครับ แต่ไม่เป็นไรก็เกี่ยว ได้เหมือนกันครับ เป็นนาปรัง อ่าไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าหญ้าเยอะครับ จากนครปฐมนะครับบางเลน เพชรเจริญการช่าง สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โห ก็ไม่เป็นไรผ่านมาเจอน้องผ่านมาเจอว่าจะเข้าไปที่โคราชครับ ผ่านมาเจอข้างทางเลยจัดให้ โอ้เครื่องนี่ดังดีครับ โอ้ฟางออกดีมากครับ เหมือนว่าฝนจะมาพี่น้องช่วงนี้ฤดูฝนครับตกทั่วประเทศ นี่น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณ แปดเก้าตันนะ โอ้ เครื่องฮีโน่นะพี่น้อง โอ้ ไปครับไหม ปกติเราวิ่งตามอยู่แล้วพี่น้อง แต่วันนี้เนี่ย <laughs> ไม่ได้ใส่บูทมา แล้วก็หัวเข่ายังไม่ค่อยดีครับ วันก่อนไปวิ่งตามรถไถตกหลุม ไร่ละห้าร้อยห้าสิบบาทครับช่วงนี้ แหมปั่น ครับเก็บตกครับเก็บตกมีหนูไหมมีหนูไหม หนูนามีไหม เอ้หรือว่าเข้าเมืองหมดพี่น้อง ดูผลงานนะการเกี่ยวเกี่ยวดีมากครับ อ่าที่มีหล่นก็คือข้าวลีบนั่นเองหรือว่าข้าวที่เป็นโปลิโอ นะครับ โอ้นกเอี้ยงเยอะ อ่า หญ้าค่อนข้างเยอะวิงนี้ ครับแต่เม็ดข้าวไม่ค่อยมี เขาเกี่ยวกันเป็นไร่นะครับ ปั่น นี่เลดมีทั้งเลดมิลเลอร์เลดสามศูนย์สี่ อ่ะ ก็ เกี่ยววันหนึ่งอาจจะได้สิบไร่ยี่สิบไร่นะว่าช่วงนี้ ข้าวนามันเล็กครับเกี่ยวลำบากหน่อย แต่ก็ดีครับดีกว่าไม่มีงาน สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ธุรกิจรถเกี่ยวก็ ก็ดีน้องดี ปีหนึ่งเกี่ยวแค่ สองเดือน ถ้าเป็นภาคกลางก็จะเกี่ยวได้เกี่ยวเสร็จมาเกี่ยวภาคอีสาน รายได้ถ้าเกี่ยว เกี่ยวพันไร่ก็ นู่นละห้าหกแสน สามปียังปึกครับแต่ว่าสามปีนี่ซื้อมามือสองนะ มาบิวต่อ ฟางออกดีครับพี่น้อง เก็บตกครับเก็บตก กระบอกค้ำปากนี่ไฮดรอลิกสองตัวครับ หม้อน้ำกับหล่อเย็นไฮดรอลิกจะอยู่ข้าง ก็ส่วนใหญ่นี่รถเป็นรถอู่สร้างนะอู่สร้างก็จะสร้างได้ดี นะครับโครงสร้างดูแข็งแกร่ง ปัจจุบันรถเกี่ยวก็ถ้าตัวท็อปท็อปก็สองล้านกว่าครับ จะมีตู้แอร์ เก็บตกครับเรียบร้อยเหลืออีกสองวิงพี่น้อง ขึ้นคันนาไปน้อง คันนาสูงมาก ขึ้นได้เฉยครับ ตรงนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องขุดเลยครับ อ่ะ ตะปูถอยหลังพี่น้อง โอ้แป๊บเดียวครับตรงนี้ได้ สองไร่แล้ว เพชรเจริญการช่าง สองพันยี่สิบเอ็ด ไร่ละห้าร้อยห้าสิบก็อยู่ได้ครับแต่ว่ารู้สึกว่าเจ้าของนาจะหนักหน่อย ก็ได้ มันไม่ค่อยได้ผลครับ หญ้าเยอะมาก เครื่องยนต์ยอดฮิตยอดนิยมก็ เจ โอ แปด ซี ครับ ต้องเป็นหกสูบแล้วก็แต่งปั๊มเอาครับนะแต่งปั๊มปั๊มดีเซล ก็จะ รีดมาได้ถึงสองร้อยหกสิบตัวนะครับ หรือว่า ตัวนี้ซื้อมาล้านสี่เมื่อสามปีที่แล้วเป็นมือสองก็จะ อ่า แกน่าจะได้ทุนคืนแหละพี่น้อง อ่าเพราะว่าอยู่แถว อ่างทองก็จะเดี๋ยวไปเกี่ยวอ่างทองเกี่ยวสุพรรณ แล้วก็เกี่ยวที่ อ่าภาคอีสานนี่ครับนะ เพชรเจริญการช่างศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปดครับจัดให้ <laughs> อาจจะส่องไกลนะครับพี่น้องแต่ฟางออกดีนะ ก็เดี๋ยวนี้ฟางก็ขายได้อัดแท่ง ขายได้เหมือนกันครับ ปกติแล้วถ้านาแถวสุพรรณใหญ่ๆ เป็นสิบไร่วิ่งมันนะวิ่งมัน วิ่งมันสนุกดีนะครับ ปากกว้างเกือบเกือบสามเมตรนะพี่น้อง อ่ะแกเก็บมุม ถือว่าเกี่ยวได้ดีครับ อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ